สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ ทาง Up Comment จะพาเพื่อนๆมารับฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยจะเป็นประเด็นที่ได้มีผู้มาตั้งกระทู้ถามไว้ในเว็บไซต์ Quora ไว้อย่างน่าสนใจว่า ทำไมนักท่องเที่ยวชาวจีนแผ่นดินใหญ่ถึงมองประเทศไทยดีกว่ามาเลเซีย ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติและก็รวมถึงชาวจีนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นความคิดเห็นจากชาวแคนาดา โดยเขาได้มาตั้งข้อสังเกตไว้ว่า มีการเลือกปฏิบัติอย่างเป็นทางการในมาเลเซียเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์จีน ดังนั้นเราจะต้องพิจารณาสิ่งนี้ ประเทศไทยไม่มีการเลือกปฏิบัติดังกล่าว และนอกจากนี้ประเทศไทยยังมีความเสรีมากกว่ามาเลเซียในภาพรวม เพราะว่าชาวมาเลเซียส่วนใหญ่เป็นมุสลิม โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยชาวต่างชาติท่านนี้มีชื่อว่าวลาดีเมียร์นะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ค่อนข้างยาวนิดนึง โดยการแจกแจงเป็นประเด็นต่างๆดังนี้นะครับ ผมคิดว่ามีเหตุผลหลายประการที่นักท่องเที่ยวชาวจีนชอบประเทศไทยมากกว่ามาเลเซีย อย่างแรกเรื่องของนโยบายทางด้านวีซ่า มาเลเซียกำหนดให้ชาวจีนต้องยื่นคำร้องขอวีซ่าออนไลน์ ในขณะที่ประเทศไทยต้องยื่นวีซ่าเมื่อเดินทางมาถึง ถึงแม้จะดูว่ามาเลเซียอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน โดยมีการอนุญาตให้พวกเขาดำเนินการขอวีซ่าแบบออนไลน์ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนโยบายการขอวีซ่าของไทยนั้นสะดวกกว่า คุณสามารถไปประเทศไทยได้ในวันถัดไปหากคุณต้องการ ซึ่งคุณไม่สามารถทำได้ถ้าเป็นมาเลเซีย และชาวต่างชาติท่านนี้ยังได้พูดถึงประเด็นต่อไปนะครับโดยเขาบอกว่า ในเรื่องของการตลาด ประเทศไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลก มีกิจกรรมให้ทำมากมายในประเทศไทย คุณสามารถไปทะเล เยี่ยมชมวัดที่สวยงาม เพลิดเพลินไปกับชีวิตกลางคืน คุณจะสามารถเห็นสาวประเภทสอง คุณสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ราคาถูกคุณภาพดีที่ไม่สามารถหาที่ไหนได้ เช่น เสื้อผ้า ผลไม้ ของที่ระลึกสุดเจ๋ง เครื่องสำอางจากธรรมชาติ และน้ำมันมะพร้าว และนอกจากนี้ยังรวมถึงสัมผัสประสบการณ์จากการนวดแผนโบราณ แต่ว่าในทางกลับกันมาเลเซียขาดสิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณถามนักท่องเที่ยวชาวจีนว่าพวกเขานึกถึงมาเลเซียอย่างไร พวกเขาจะสามารถบอกคุณได้ ว่าสโลแกนที่ว่ามาเลเซีย Truly Asia นั้นมันไม่ถูกต้อง ผมไม่ใช่คนจีน แต่ก็เคยไปมาเลเซียมาแล้ว ผมรู้ว่ามีความพยายามบางอย่างในการโปรโมทให้เคบายาเป็นเอกลักษณ์ของมาเลเซีย แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่จะนึกถึงชวาและอินโดนีเซียเมื่อพวกเขาเห็นเคบายามากกว่า โดยรวมแล้วมาเลเซียไม่มีเอกลักษณ์ในการท่องเที่ยวที่จะทำให้ผู้คนนึกถึงเมื่อคิดถึงมาเลเซีย และชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้กล่าวถึงประเด็นต่อไปนะครับ โดยเป็นประเด็นเรื่องการต้อนรับ โดยเขาบอกว่าดังนี้ครับ คนไทยนั้นมีอัธยาศัยดี อบอุ่นและเป็นกันเองอย่างไม่น่าเชื่อ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนอยากกลับมาประเทศไทยครั้งแล้วครั้งเล่า สำหรับคนมาเลเซียก็เป็นคนสุภาพ แต่ว่าพวกเขานั้นเย็นชาในการสื่อสารกับนักท่องเที่ยว ซึ่งนี่อาจจะเป็นเรื่องปกติของชาวมาเลเซียในการสื่อสาร แต่ผมคิดว่าสิ่งนี้อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวไม่ชอบเท่าไหร่นัก นักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากจะรู้จักสถานที่ที่พวกเขาเดินทางไป และพวกเขาก็รู้ถึงนโยบายภูมิบุตราที่จำกัดโอกาสของชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนและอินเดีย และเมื่อนักท่องเที่ยวชาวจีนเห็นว่าพวกเขาได้รับการปฏิบัติโดยชาวมาเลเซียอย่างไร และได้เห็นราคาที่แตกต่างกันระหว่างชาวมาเลเซียและชาวต่างชาติในสถานที่ท่องเที่ยว พวกเขาก็รู้สึกได้ทันทีถึงการไม่ต้อนรับ ซึ่งผมก็รู้สึกและผมก็เห็นนักท่องเที่ยวชาวจีนรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อพวกเขาพูดคุยกับพนักงานโรงแรมด้วยปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยดีนักของชาวมาเล และชาวต่างชาติท่านนี้ก็กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า ดังนั้นนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ได้สังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่นักท่องเที่ยวชาวจีนไปมาเลเซีย พวกเขาจะไปที่นั่นเพียงครั้งเดียว ในขณะที่พวกเขายังคงเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยความคิดเห็นนี้มาจากชาวจีนเองเลยนะครับ โดยชาวจีนท่านนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่ไม่เคยไปประเทศใดประเทศหนึ่ง ความประทับใจครั้งแรกของฉันอาจจะพอเล่าเรื่องราวได้บ้าง ทั้งไทยและมาเลเซียอยู่ไม่ไกล แล้วก็รักนักท่องเที่ยวชาวจีนโดยส่วนใหญ่ ดังนั้นการไปเยือนสิงคโปร์ มาเลเซียและไทยในทริปเดียวกันนั้น มีชื่อเสียงอย่างมากในหมู่ชาวจีน ดังนั้นจะไม่มีความแตกต่างกันมากในแง่ของจำนวน แต่สิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงก็คือ การพัฒนาตลาดท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่มในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศไทยมีอะไรให้คุณมากมายทั้งในด้านบวกและด้านลบ ทุกคนในประเทศจีนรู้จักสาวประเภทสอง ผู้คนจำนวนมากมายรู้จักเกาะภูเก็ต ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังเลือกไปที่ไหนสักแห่งที่มีชื่อเสียงมากกว่า และชาวจีนท่านนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ตอนนี้สิ่งต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย เมื่อฉันหาข้อมูลในเว็บไซต์และกระดานสนทนาของนักท่องเที่ยวชาวจีน เริ่มมีคนแนะนำมาเลมากกว่าไทยเพราะว่าความหนาแน่นของผู้คนบนชายหาดนั้นน้อยกว่าและค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่าเล็กน้อย โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ โดยความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวจีนเช่นเคยนะครับโดยเขาบอกว่า นั่นมันเป็นเพราะว่าประเทศไทยมีความมั่งคั่งแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่มากกว่า นอกจากนี้ประเทศไทยยังตั้งอยู่ในแผ่นดินหลักของเอเชีย ดังนั้นสมัยโบราณจึงมีการค้าขายและการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งกว่าภูมิภาคที่เป็นเกาะอย่างมาเลเซีย ซึ่งการที่มีเศรษฐกิจที่ดีกว่าในสมัยโบราณนั่นหมายถึงการมีแหล่งท่องเที่ยวที่มากขึ้นด้วย ในสายตานักท่องเที่ยวชาวจีนประเทศไทยและมาเลเซียนั้นอยู่ในระดับเดียวกัน ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยทั่วไปชาวจีนจะเรียกว่าซินมาไทยนั่นก็คือสิงคโปร์มาเลเซียและประเทศไทย ซึ่งตามข้อมูลในปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันสิบแปด นักท่องเที่ยวใช้เวลาในประเทศไทย เจ็ดจุดเจ็ด วันแล้วก็ใช้เวลา หกจุดแปด วันในมาเลเซียซึ่งค่อนข้างอยู่ในระดับเดียวกัน และชาวจีนท่านนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า สรุปแล้วชาวจีนชอบช้อปปิ้งในมาเลเซียมากกว่าประเทศไทยแต่ว่าพึงพอใจกับโครงสร้างพื้นฐานของไทยเช่นสนามบินและการเดินทางมากกว่ามาเลเซีย ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติและก็ความคิดเห็นของชาวจีนที่มาตอบกระทู้ที่มีผู้มาตั้งคำถามไว้ว่า ทำไมนักท่องเที่ยวชาวจีนแผ่นดินใหญ่ถึงมองประเทศไทยดีกว่ามาเลเซีย ที่ทาง Up Comment นำมาฝากในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ